ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาในพุทธศักราช 2569 นี้ ได้เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่โลกต้องจารึก เมื่อมหาอำนาจระดับแกนกลางของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกอย่างออสเตรเลียและญี่ปุ่น ได้ตัดสินใจก้าวออกจากบทบาทผู้สังเกตการณ์สู่การยึดตำแหน่งผู้คุมกฎอย่างเต็มตัวคำประกาศล่าสุดที่ส่งตรงถึงกรุงพนมเปญไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความกังวลทางการทูตเหมือนที่ผ่านมา แต่มันคือการยื่นคำขาดครั้งสุดท้ายที่สั่นสะเทือนไปถึงรากฐานอำนาจของตระกูลฮุน โดยระบุชัดเจนว่าหากกัมพูชายังไม่ยุติการผ่อนพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์และหยุดการล่วงละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยโดยทันที กัมพูชาจะต้องเผชิญกับการคว่ำบาตรทางทหาร และเทคโนโลยีขั้นรุนแรงแบบเต็มรูปแบบทั้งประเทศ นี่คือสัญญาณการจบเห่ของระบอบที่พยายามใช้ความรุนแรงตามแนวชายแดน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวภายใน เพราะในโลกยุคใหม่ที่ความมั่นคงพึ่งพาเทคโนโลยีและห่วงโซ่อุปทานระดับโลก การถูกตัดขาดจากญี่ปุ่นและออสเตรเลีย หมายถึงการทำให้กองทัพทั้งกองทัพกลายเป็นอัมพาตในพริบตา สาเหตุที่ทำให้ออสเตรเลียและญี่ปุ่นต้องลงมาเดินเกมโหดในครั้งนี้ มาจากหลักฐานเชิงประจักษ์ที่กองทัพไทยและหน่วยข่าวกรองสากลรวบรวมได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียม ความละเอียดสูง ที่เผยให้เห็นการตั้งฐานยิงจรวด BM-21 ใกล้เขตชุมชนและโรงเรียน เพื่อใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ หรือคลิปวิดีโอจากสำนักข่าวอัลจาซีราที่แฉความเน่าเฟะภายในกองทัพกัมพูชาที่มีการยิงกันเอง ระหว่างทหารฝ่ายที่ภักดีต่อผู้นำกับทหารที่ต้องการลี้ภัยมายังฝั่งไทย ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชากำลังกลายเป็นตัวอันตรายที่ทำลายเสถียรภาพของอาเซียน ซึ่งญี่ปุ่นในฐานะนักลงทุนรายใหญ่ที่วางรากฐานทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้มานาน หลายทศวรรษ ยอมรับไม่ได้หากความขัดแย้งนี้จะลุกลามจนกระทบต่อเส้นทางขนส่งสินค้าและพลังงานในอ่าวไทย ขณะที่ออสเตรเลียซึ่งให้ความสำคัญกับระเบียบโลกที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย มองว่าพฤติกรรมของกัมพูชาเป็นการท้าทายอำนาจของมิตรประเทศอย่างไทยที่ยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมมาโดยตลอด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพนมเปญในคำขู่ครั้งนี้ คือขีดความสามารถในการคว่ำบาตรเชิงระบบ ญี่ปุ่นและออสเตรเลีย ถือเป็นผู้เล่นสำคัญในการจัดหายุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการสื่อสาร หากทั้งสองชาติสั่งระงับการสนับสนุน อะไหล่สำรอง ระบบนำทางดาวเทียม และซอฟต์แวร์ควบคุมการรบที่กัมพูชาเคยได้รับผ่านโครงการช่วยเหลือต่างๆ จะกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าทันที ทหารไทยที่ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนตั้งแต่ช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ ไปจนถึงเขาพระวิหาร จังหวัดศรีสาเกษต่างรับทราบถึงการสนับสนุนจากพันธมิตรในครั้งนี้ ซึ่งช่วยสร้างความมั่นใจว่าไทยไม่ได้ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในขณะที่กองทัพกัมพูชาเริ่มตกอยู่ในภาวะพารานอยอย่างหนัก ผู้นำระดับสูงเริ่มหวาดระแวงว่าอาวุธที่อยู่ในมือนั้นจะถูกปิดสวิตช์จากทางไกลได้ทุกเมื่อ หรือแม้กระทั่งการถูกจำกัดพื้นที่ทางการทูตในเวทีโลกจนไม่เหลือทางเดิน นี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับผู้รุกรานที่ประเมินความอดทนของประเทศไทยและพันธมิตรต่ำเกินไป บัดนี้เวลาของการเตือนได้สิ้นสุดลง และเวลาของการชดใช้ด้วยราคาที่แสนแพงกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เจาะลึกลงไปในรายละเอียดของมาตรการคว่ำบาตรที่ออสเตรเลียและญี่ปุ่นนำมาใช้ เราจะเห็นว่านี่คือการโจมตีเข้าที่จุดตายของโครงสร้างอำนาจในกรุงพนมเปญอย่างแม่นยำและเลือดเย็นที่สุด ญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเพียงผู้บริจาคเงินรายใหญ่รายหนึ่งเท่านั้น แต่ญี่ปุ่นคือสถาปนิกผู้วางรากฐานระบบโครงสร้าง พื้นฐานดิจิทัลและระบบโทรคมนาคมเกือบทั้งหมดในประเทศกัมพูชา หากรัฐบาลโตเกียวตัดสินใจระงับการสนับสนุนทางเทคนิคบำรุงรักษา หรือตัดการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ควบคุมระบบสื่อสารหลัก กองบัญชาการทหารสูงสุดของกัมพูชา จะสูญเสียความสามารถในการสั่งการหน่วยรบตามแนวชายแดนในทันที ระบบวิทยุสื่อสารที่เคยโฆษณาว่าทันสมัย จะกลายเป็นเพียงกล่องเหล็กไร้ค่าที่ไม่สามารถส่งสัญญาณข้ามภูเขาได้ ในขณะที่กองทัพไทยมีระบบ Network Centric ที่เชื่อมโยงกันอย่างเหนียวแน่นผ่านดาวเทียมและระบบควบคุมที่ผลิตเอง ภายในประเทศ ความแตกต่างด้านเทคโนโลยีนี้จะทำให้กองทัพกัมพูชากลายเป็นคนตาบอดท่ามกลางสมรภูมิที่ซับซ้อนและรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน ทางด้านออสเตรเลีย มาตรการคว่ำบาตรทางทหารที่ประกาศออกมานั้นมีความรุนแรงและครอบคลุมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน มันรวมถึงการยกเลิกโครงการฝึกอบรมร่วมทางการทหารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองเชิงลึก ซึ่งกัมพูชาพยายามอย่างหนักในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เพื่อขอเข้าร่วมเพื่อยกระดับขีดความสามารถของหน่วยรบพิเศษและหน่วยข่าวกรองของตนเอง การถูกตัดออกจากวงโคจรความมั่นคงของออสเตรเลีย ไม่เพียงแต่ทำให้การพัฒนาบุคลากรสายบู๊ของกัมพูชาหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างเป็นทางการไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนอื่นๆ ว่ากัมพูชาได้ถูกตีตราว่าเป็นบุคคลอันตรายที่ไม่ควรคบค้าสมาคม หรือให้การสนับสนุนในมิติด้านความมั่นคงอีกต่อไป นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่านี่คือการทำสงครามจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำลายขวัญและกำลังใจของระดับแกนนำกองทัพกัมพูชาอย่างย่อยยับ เพราะเมื่อเหล่านายทหารระดับล่างเริ่มตระหนักว่าผู้นำของพวกเขาที่พยายามสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง กำลังพาประเทศไปสู่ความหายนะและการถูกโดดเดี่ยว จากมหาอำนาจที่มีความเมตตาและเป็นมิตรแท้เสมอมาอย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลีย ความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์ ก็เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง ปรากฏการทหารกัมพูชาละทิ้งหน้าที่หรือแอบติดต่อผ่านช่องทางลับกับกองกำลังฝั่งไทย เพื่อขอความช่วยเหลือหรือลี้ภัยเริ่มมีให้เห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ตามแนวชายแดนในเขตจังหวัดตราดและจันทบุรี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งยืนยันว่าภายในของกัมพูชากำลังปริแตกจากความกดดันของมหาอำนาจภายนอกที่ร่วมมือกับไทยในการปิดล้อมทุกทิศทาง นอกจากนี้ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะตามมาจากการคว่ำบาตรครั้งนี้เนี่ยถือเป็นฝันร้ายที่แท้จริงที่สั่นคลอนไปถึงรากฐานของระบอบการปกครองญี่ปุ่น คือผู้ซื้อสินค้าเกษตรรายใหญ่ และเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมหาศาลในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ตามเมืองสำคัญของกัมพูชา หากมีการประกาศถอนการลงทุนหรือลดระดับความสัมพันธ์ทางการค้าเพื่อตอบโต้พฤติกรรมก้าวร้าวต่อไทย จะทำให้แรงงานชาวกัมพูชาจำนวนหลายแสนคนต้องตกงานในชั่วข้ามคืน นี่คือแรงกดดันมหาศาลที่พุ่งตรงไปยังศูนย์กลางอำนาจ เพราะความมั่นคงของบัลลังก์อำนาจนั้นขึ้นอยู่กับความสงบสุขของท้องอิ่มของประชาชน เมื่อประชาชนเริ่มมองเห็นว่าศัตรูที่แท้จริงที่ทำให้พวกเขาต้องอดอยาก ไม่ใช่ประเทศไทยที่พวกเขาถูกปลูกฝังให้เกลียดชัง แต่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ของผู้นำตนเองที่ไปท้าทายกฎระเบียบสากลและรังแกเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรอย่างไทย แรงสั่นสะเทือนจากภายในนี้เอง จะรุนแรงยิ่งกว่าระเบิดทุกลูกที่ไทยเคยยิงออกไปเพื่อตอบโต้ ออสเตรเลียและญี่ปุ่นรู้ดีว่าจุดอ่อนของกัมพูชา คือความเปราะบางทางโครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาต่างชาติ และพวกเขากำลังบีบคั้นจุดนั้นอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ผู้นำกัมพูชายอมจำนน และถอยกลับเข้าสู่ที่ตั้ง ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายไปสู่สงครามเต็มรูปแบบที่กัมพูชาไม่มีวันชนะ หากเราหันไปมองในมุมของยุทธศาสตร์การทหารและความมั่นคงระดับภูมิภาค การที่ออสเตรเลียและญี่ปุ่นก้าวเข้ามาแทรกแซงในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแผนการที่ผ่านการคำนวณมาอย่างถี่ถ้วน ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองสากลระบุว่า กองทัพกัมพูชาพยายามที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพของหน่วยรบพิเศษ และระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง โดยการขอความร่วมมือจากชาติมหาอำนาจอื่นที่อยู่นอกภูมิภาค แต่ทว่าความพยายามเหล่านั้นกลับถูกขัดขวางด้วยมาตรการตรวจกรองที่เข้มงวดของออสเตรเลีย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในฐานะหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม 5 ตาหรือ Five Eyes ที่คอยเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวที่เป็นภัยต่อความมั่นคงในแถบอินโดแปซิฟิก การยื่นคำขาดครั้งนี้จึงเหมือนกับการปิดประตูตีแมว เพราะออสเตรเลียได้ประกาศชัดเจนว่าจะระงับการแชร์ข้อมูลดาวเทียม และพิกัดภูมิศาสตร์ที่จำเป็นสำหรับการนำร่องอาวุธนำวิถีทุกประเภทให้กับกัมพูชา หากกัมพูชายังคงส่งทหารรุกล้ำแนวชายแดนไทย หรือใช้เขตพื้นที่ทับซ้อนเป็นข้ออ้างในการก่อความไม่สงบ ผลที่ตามมาคือ กองทัพกัมพูชาจะสูญเสียความแม่นยำในการโจมตีไปมากกว่า 80% ในขณะที่กองทัพไทยซึ่งเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นของทั้งสองมหาอำนาจ กลับได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและรวดเร็วแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถดักหน้าและตอบโต้ทุกการเคลื่อนไหวของกัมพูชาได้อย่างทันท่วงที ทางด้านญี่ปุ่น พลังอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากกระบอกปืน แต่มาจากระบบโครงสร้างพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงหัวใจของประเทศกัมพูชา ญี่ปุ่นคือผู้สนับสนุนหลักในโครงการพัฒนาท่าเรือ และระบบโลจิสติกส์ในเมืองสำคัญอย่างสีหนุวิลล์ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าของกัมพูชาคำประกาศคว่ำบาตรทางทหารของญี่ปุ่นนั้นครอบคลุมไปถึงการงดให้ความช่วยเหลือในด้านเทคโนโลยีการควบคุมการจราจรทางเรือและอากาศ ซึ่งหากญี่ปุ่นตัดสินใจถอนผู้เชี่ยวชาญหรือระงับการอัปเดตซอฟต์แวร์ กัมพูชาจะไม่สามารถนำเข้าอาวุธหรือเสบียงทางทหารผ่านเส้นทางน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือการใช้มาตรการปิดล้อมทางเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าการส่งเรือรบไปปิดอ่าว เพราะมันทำให้ระบบทั้งหมดล่มสลายจากภายใน โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว นอกจากนี้ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงในโตเกียวยังให้ทัศนะว่าพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาที่พยายามสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งกับไทยนั้น เป็นเพียงการดิ้นรนเพื่อรักษาฐานอำนาจที่กำลังสั่นคลอน จากการที่คนรุ่นใหม่ในกัมพูชา เริ่มตั้งคำถามถึงความมั่งคั่งของตระกูลผู้นำท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำลงเรื่อยๆ สถานการณ์ภายในกองทัพกัมพูชายิ่งทวีความตึงเครียดขึ้น เมื่อข่าวลือเรื่องการคว่ำบาตรจากออสเตรเลียและญี่ปุ่นแพร่กระจายไปถึงหูนายทหารระดับล่าง ความรู้สึกไม่มั่นคงเริ่มปกคลุมไปทั่วค่ายทหารตามแนวชายแดน เพราะพวกเขารู้ดีว่าลำพังเพียงอาวุธเก่าๆ ที่เหลืออยู่จากยุคสงครามเย็น ไม่สามารถต้านทานความทันสมัยของกองทัพอากาศไทยที่มีเครื่องบินขับไล่ F-16 คอยลาดตระเวนอยู่เหนือท้องฟ้าได้ การที่ชาติมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลียออกตัวหนุนหลังไทยอย่างเต็มสูบเช่นนี้ ยิ่งทำให้ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาลดหวบลงถึงขีดสุด คลิปวิดีโอที่มีการส่งต่อกันในโซเชียลมีเดียของชาวกัมพูชา เผยให้เห็นกลุ่มทหารที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คำสั่งของนายเหนือหัวอย่างรุนแรง โดยระบุว่าพวกเขาไม่อยากตายในสงครามที่ไม่มีทางชนะ และไม่อยากตกเป็นจำเลยของสังคมโลกเพียงเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้คนเพียงกลุ่มเดียว นี่คือจุดร้าวลึกที่ยากจะประสาน และเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า ยุทธศาสตร์การยื่นคำขาดครั้งนี้กำลังทำงานอย่างได้ผลในการแยกผู้นำออกจากกองทัพ และแยกกองทัพออกจากประชาชน ไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ยึดมั่นในหลักการทูตและสันติภาพมาโดยตลอด ได้รับเสียงชื่นชมจากนานาชาติในการรับมือกับสถานการณ์นี้ ด้วยความอดทนอดกลั้นสูงสุด แต่ในขณะเดียวกันกองทัพไทยก็ได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบที่สูงที่สุดในรอบหลายสิบปี การที่ญี่ปุ่นและออสเตรเลียยื่นคำขาดต่อกัมพูชาในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การปกป้องไทยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการปกป้องเสถียรภาพของภูมิภาคทั้งหมดไม่ให้ล่มสลาย เพราะความโลภของผู้นำเพียงคนเดียว หากกัมพูชายังเลือกที่จะเดินหน้าเข้าสู่กองไฟแห่งความขัดแย้ง พวกเขาจะต้องพบกับบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ เพราะเมื่อมหาอำนาจที่เคยเป็นมิตร เลือกที่จะหันหลังและลงมือลงโทษอย่างจริงจัง นั่นหมายถึงจุดอวสานของอำนาจที่เคยยิ่งใหญ่ในพนมเปญกำลังจะกลายเป็นเพียงอดีตในไม่ช้า ท่านผู้ชมครับ มาถึงจุดนี้ หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไมมหาอำนาจอย่างออสเตรเลียและญี่ปุ่น ถึงต้องออกมาขยับตัวแรงขนาดนี้คำตอบซ่อนอยู่ในยุทธศาสตร์เส้นแดงที่ถูกขีดไว้ในระดับนานาชาติการยื่นคำขาดครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของเขตแดนบนพื้นดินหรือในทะเลเท่านั้นแต่มันคือการปกป้องระบบการเงินและเครือข่ายความมั่นคงของภูมิภาคออสเตรเลียได้ส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดว่าหากพนมเปญยังไม่หยุดพฤติกรรมยั่วยุต่อไทยธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของกองทัพกัมพูชาผ่านธนาคารระหว่างประเทศจะถูกอายัดทันทีในพริบตา นี่คือมาตรการดาบสองคมที่รุนแรงกว่าการสู้รบในสมรภูมิ เพราะมันจะทำให้กัมพูชาไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆเพื่อซ่อมบำรุงอาวุธที่มีอยู่ได้เลยกองรถถังและฝูงบินที่กัมพูชาเคยนำออกมาอวดอ้างในโลกโซเชียล จะกลายเป็นเพียงอนุสาวรีย์เหล็กที่รอวันขึ้นสนิม เพราะไม่มีเงินตราต่างประเทศที่จะไปจ่ายค่าอะไหล่ หรือน้ำมันเชื้อเพลิงเกรดพิเศษได้อีกต่อไป ในขณะที่ทางฝั่งญี่ปุ่นซึ่งเปรียบเสมือนพี่ใหญ่ผู้ใจดีของเอเชียมาตลอด ได้ตัดสินใจใช้ไม้ตายสุดท้าย ในการทบทวนความสัมพันธ์ทางการทูตและระดับความร่วมมือทางทหาร แหล่งข่าววงในจากกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นระบุว่าโตเกียวกำลังพิจารณาการระงับโครงการฝึกอบรมบุคลากรระดับสูงของกองทัพกัมพูชาที่เดิมทีมีไว้เพื่อการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม และการรักษาสันติภาพ แต่ญี่ปุ่นพบว่าข้อมูลและทักษะเหล่านั้นกลับถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อสร้างความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยการยื่นคำขาดของญี่ปุ่นจึงถือเป็นประกาศนียบัตรแห่งความล้มเหลวของรัฐบาลกัมพูชาในสายตาชาวโลกเพราะเมื่อญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความอดทนยังต้องออกมาประณาม นั่นหมายความว่าพฤติกรรมของกัมพูชาได้ข้ามเส้นความถูกต้องไปไกลเกินจะกู้คืนได้แล้วนักวิเคราะห์มองว่านี่คือการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่ญี่ปุ่นจะใช้มาตรการปิดกั้นทางเศรษฐกิจแบบเบ็ดเสร็จ ซึ่งจะทำให้ระบบเศรษฐกิจที่กำลังพึ่งพาการส่งออกของกัมพูชาต้องล้มละลายภายในเวลาไม่กี่เดือน ความเคลื่อนไหวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของผู้นำกัมพูชาในเวทีอาเซียน จากเดิมที่พยายามทำตัวเป็นผู้มีบทบาทสำคัญบัดนี้กลับถูกโดดเดี่ยวและตราหน้าว่าเป็นตัวปัญหาที่ขัดขวางความเจริญของภูมิภาคทหารไทยที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอยู่ตามแนวชายแดนต่างเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนฝั่งกัมพูชาเริ่มมีการลดจำนวนการเคลื่อนไหวของหน่วยรบขนาดใหญ่ลงอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากความหวาดเกรงในผลกระทบจากการคว่ำบาตรที่กำลังจะตามมา หากพวกเขายังดึงดันที่จะเปิดฉากยิงหรือรุกล้ำอธิปไตยไทยแม้เพียงก้าวเดียวการยื่นคำขาดจากออสเตรเลียและญี่ปุ่นเปรียบเสมือนการกางร่มปกป้องประเทศไทยในเชิงสัญลักษณ์และเชิงปฏิบัติการ ซึ่งทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่าอย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องใช้กำลังเข้าหักหานกระแสความไม่พอใจภายในกัมพูชาเองก็เริ่มขยายตัวเป็นวงกว้างประชาชนและนักธุรกิจชาวกัมพูชาเริ่มแสดงความกังวลผ่านสื่อทางเลือกและกลุ่มแชทลับว่าการกระทำที่ไร้หัวคิดของผู้นำตนเองกำลังจะทำลายอนาคตของชาติพวกเขาตั้งคำถามว่าความขัดแย้งกับไทยมีค่ามากกว่าความอยู่รอดทางเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลียจริงหรือ แรงกดดันจากสังคมภายในนี้เองที่กำลังบีบให้ผู้นำกัมพูชาต้องถอยหลังกลับไปพิจารณาทางเลือกของตนเองใหม่ เพราะในโลกที่หมุนไปในทิศทางของความร่วมมือสากล ผู้ที่เลือกจะสร้างสงครามและความขัดแย้งย่อมไม่มีที่ยืน ญี่ปุ่นและออสเตรเลียได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาพร้อมจะยืนเคียงข้างประเทศไทย และพร้อมที่จะปิดฉากระบอบที่คุกคามสันติภาพให้จบเฮลงอย่างถาวร หากความเขลาของผู้นำกัมพูชายังไม่สิ้นสุดลงที่จุดนี้ ในขณะที่วงล้อมแห่งการคว่ำบาตรเริ่มขยับเข้าใกล้จุดวิกฤต บรรยากาศภายในทำเนียบรัฐบาลที่กรุงพนมเปญก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดออกมา ข้อมูลจากสายข่าวระดับสูงระบุว่า ผู้นำกัมพูชาและเหล่านายทหารคนสนิทกำลังเผชิญกับทางตันที่ไม่เคยเจอมาก่อน การยื่นคำขาดจากออสเตรเลียและญี่ปุ่นในครั้งนี้เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบอบอำนาจ เพราะไม่เพียงแต่จะถูกตัดขาดจากเทคโนโลยีทางทหาร แต่กัมพูชายังถูกขู่ว่าจะถูกตัดออกจากระบบการชำระเงินระหว่างประเทศ หรือที่รู้จักกันในชื่อ SWIFT ซึ่งหากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง กัมพูชาจะไม่สามารถซื้อขายน้ำมัน อะไหล่เครื่องจักร หรือแม้แต่อาหารนำเข้าจากต่างประเทศได้เลย นี่คือความโหดร้ายของสงครามเศรษฐกิจที่มหาอำนาจนำมาใช้ เพื่อดัดหลังผู้ที่พยายามทำลายสันติภาพในภูมิภาค ทหารกัมพูชาที่เคยฮึกเหิมอยู่ตามแนวชายแดนไทย เริ่มมองเห็นชะตากรรมของตนเองว่า หากสงครามเต็มรูปแบบเกิดขึ้น พวกเขาจะต้องสู้ด้วยปืนเก่าๆ และรถถังที่ไม่มีน้ำมัน ในขณะที่กองทัพไทยได้รับการสนับสนุนทั้งข้อมูล และยุทโธปกรณ์จากมิตรประเทศอย่างเต็มพิกัด 100% ความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ยังเห็นได้ชัดจากการที่ออสเตรเลียเริ่มส่งหน่วยลาดตระเวนทางอากาศและเรือรบ เข้ามาประชิดพื้นที่น่านน้ำสากลในอ่าวไทย เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้มีการลักลอบขนส่งอาวุธผิดกฎหมายเข้าไปยังกัมพูชา มาตรการนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าออสเตรเลียไม่ได้ขู่เล่นๆ แต่พร้อมจะใช้กำลังบังคับเพื่อรักษาระเบียบโลก การที่ญี่ปุ่นและออสเตรเลียเลือกยืนข้างไทยอย่างออกหน้าออกตาเช่นนี้ เป็นการตอกหน้าผู้นำกัมพูชาที่เคยเชื่อว่าตนเองสามารถเล่นเกมสองหน้ากับมหาอำนาจได้ในโลกของการทูตยุคใหม่ ความน่าเชื่อถือคือสิ่งสำคัญที่สุด และกัมพูชาได้สูญเสียสิ่งนั้นไปจนหมดสิ้นจากการพยายามใช้กำลังทหารคุกคามเพื่อนบ้านอย่างไทย ญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย หรือ ADB ยังส่งสัญญาณว่าโครงการเงินกู้เพื่อโครงสร้างพื้นฐานหลายโครงการในกัมพูชาอาจถูกระงับทันที หากสถานการณ์ชายแดนไทยไม่กลับสู่สภาวะปกติ นี่คือการกดดันที่ส่งผลกระทบไปถึงรากหญ้าของประเทศกัมพูชา และอาจเป็นชนวนเหตุที่นำไปสู่การลุกฮือภายในที่รุนแรงกว่าครั้งไหนๆ แรงกดดันที่มหาอำนาจทั้งสองประเทศมอบให้นั้นไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำลายประชาชนกัมพูชา แต่มีเป้าหมายชัดเจนในการกำจัดอิทธิพลของกลุ่มนายทหารสายเหี่ยวที่ต้องการหาประโยชน์จากความขัดแย้งกับไทย เมื่อกองทัพกัมพูชาเริ่มขาดแคลนงบประมาณและทรัพยากร เนื่องจากการคว่ำบาตรความแตกแยกภายในก็จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น นายทหารที่มีสติเริ่มตั้งคำถามถึงความฉลาดของผู้นำตนเองว่าเหตุใดจึงยอมแลกอนาคตของชาติกับความพยายามรุกรานไทยที่ไม่มีวันประสบความสำเร็จ ขวัญและกำลังใจของทหารเคมรถที่สถานีชายแดนเขาพระวิหาร และช่องจอมลดลงอย่างเห็นได้ชัด บางหน่วยเริ่มมีการขัดคำสั่งในการเคลื่อนไหวทางทหาร เพราะเกรงว่าจะไปกระตุ้นให้มาตรการคว่ำบาตรของออสเตรเลียและญี่ปุ่นรุนแรงขึ้นไปอีก ในขณะที่กองทัพไทยยังคงรักษาความสงบนิ่ง และเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ด้วยความมั่นใจว่าความถูกต้องและพันธมิตรระดับโลกอยู่ข้างเราเสมอ บทสรุปของเกมการเมืองโลกในครั้งนี้กำลังเดินมาถึงจุดตัดสิน หากผู้นำกัมพูชายังคงดื้อรั้นและไม่ยอมรับคำขาดที่ออสเตรเลียและญี่ปุ่นยื่นมาให้ พวกเขาจะต้องเตรียมตัวพบกับความล่มสลายของระบบราชการและการทหารอย่างเต็มรูปแบบ ญี่ปุ่นได้เตรียมแผนการอพยพนักลงทุนและบุคลากรของตนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้ว ซึ่งหากเครื่องบินลำสุดท้ายของญี่ปุ่นทะยาน ออกจากพนมเปญนั่นคือสัญญาณการล่มสลายของเศรษฐกิจกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ออสเตรเลียเองก็พร้อมที่จะเสนอมาตรการปิดกั้นการเดินทางของผู้นำกัมพูชาและครอบครัวในระดับสากล ทำให้พวกเขาไม่เหลือที่ซ่อนตัวในโลกกว้างอีกต่อไป ความจบเห่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการที่กัมพูชาประเมินพลังของประเทศไทย และความเหนียวแน่นของพันธมิตรตะวันตกและเอเชียต่ำเกินไป บัดนี้ทางเลือกของกัมพูชาเหลือเพียง2ทาง คือการยอมถอยกลับเข้าสู่พื้นที่ของตนเองและยอมรับอธิปไตยของไทย หรือเดินหน้าสู่ความพินาศย่อยยับที่ไม่มีใครช่วยได้ ในขณะที่หน้าปัดนาฬิกาแห่งประวัติศาสตร์กำลังหมุนเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด บทเรียนที่กัมพูชาได้รับจากการยื่นคำขาดของออสเตรเลียและญี่ปุ่นในครั้งนี้ คือความจริงที่เจ็บปวดว่าโลกในศตวรรษที่ 21 ไม่มีพื้นที่สำหรับผู้นำที่ใช้ความรุนแรงและลัทธิชาตินิยมที่บิดเบือนเพื่อรักษาอำนาจส่วนตัว การคว่ำบาตรทางทหารและเทคโนโลยีที่ถูกประกาศออกมา ไม่ได้เป็นเพียงการลงโทษทางกายภาพต่อกองทัพเขมโรเท่านั้น แต่เป็นการทำลายความเชื่อมั่นของระบอบการปกครองในกรุงพนมเปญอย่างถอนรากถอนโคน ญี่ปุ่นได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความเป็นมิตรและการสนับสนุนที่เคยมอบให้ตลอดหลายทศวรรษสามารถเปลี่ยนเป็นดาบสองคมที่คมกริบได้ในพริบตา หากความหวังดีนั้นถูกตอบแทนด้วยการสร้างความไร้เสถียรภาพต่อมิตรประเทศที่สำคัญที่สุดของญี่ปุ่นในภูมิภาคอย่างประเทศไทย ขณะเดียวกันออสเตรเลียก็ได้ตอกย้ำจุดยืนในการเป็นตำรวจโลกในเขตอินโดแปซิฟิกที่พร้อมจะปิดสวิตช์ความเคลื่อนไหวใดๆ ที่เป็นภัยต่ออธิปไตยของไทย โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด ทั้งการตัดขาดจากห่วงโซ่อุปทานยุทโธปกรณ์และการปิดกั้นช่องทางการสื่อสารระดับสูงสำหรับประเทศไทยสถานการณ์ในครั้งนี้ได้เผยให้เห็นถึงศักยภาพและความแข็งแกร่งของยุทธศาสตร์การทูตเชิงรุก ที่สามารถดึงพันธมิตรระดับโลกให้มายืนเคียงข้างได้อย่างสง่างาม กองทัพไทยภายใต้การบริหารจัดการที่ชาญฉลาด ไม่เพียงแต่มีความพร้อมในด้านกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าร้อยเท่าพันเท่า แต่ยังมีอำนาจธรรมที่ทั่วโลกต่างยอมรับ การที่มหาอำนาจยื่นคำขาดให้กัมพูชาเลิกยุ่งกับไทย คือการประกาศเนียบัตรที่ยืนยันว่า ไทยคือเสาหลักของความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองในอาเซียน ที่ใครจะมาล่วงละเมิดมิได้ ทหารไทยทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามฐานปฏิบัติการชายแดน ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี ไปจนถึงระนอง ต่างรู้ดีว่าเบื้องหลังของพวกเขาคือกำลังใจจากพี่น้องประชาชน 70 ล้านคน และแรงสนับสนุนจากนานาชาติที่พร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้มั่นใจว่าอธิปไตยของไทยจะยังคงความศักดิ์สิทธิ์และไม่ด่างพร้อย บัดนี้ ถึงเวลาที่ผู้นำกัมพูชาจะต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินของตนเอง ระหว่างการยอมรับความจริงแล้วหันกลับมาเจรจาด้วยสันติวิธีภายใต้กฎกติกาโลก หรือจะเดินหน้าเข้าสู่ความมืดมิดของการถูกคว่ำบาตรอย่างสมบูรณ์แบบที่จะทำให้ประเทศถอยหลังไปสู่ยุคหินอีกครั้ง ความพ่ายแพ้ของกัมพูชาในเกมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากกระสุนปืนของไทยเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเขลาที่กล้าท้าทายอำนาจของความถูกต้องและมิตรภาพสากล เมื่อญี่ปุ่นและออสเตรเลียได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่า จะไม่ยอมให้กัมพูชาใช้กำลังรังแกไทยได้อีกต่อไป นั่นคือคำพิพากษาครั้งสุดท้ายที่ไม่มีทางอุทธรณ์ได้ ความสงบสุขที่กำลังจะกลับคืนสู่แนวชายแดนไทย คือกำไรของมวลมนุษยชาติ และเป็นบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยภายใต้การนำที่มีสติและพันธมิตรที่จริงใจ คือผู้ชนะที่แท้จริงในสมรภูมินี้อย่างถาวร สงครามที่กัมพูชาพยายามก่อขึ้นได้จบเห่ลงตั้งแต่วันที่ญี่ปุ่นและออสเตรเลียตัดสินใจก้าวเข้ามาปกป้องเพื่อนแท้อย่างประเทศไทย และประวัติศาสตร์จะจดจำวันนี้ไว้ว่า เป็นวันที่ความก้าวร้าวพ่ายแพ้ต่อความยุติธรรมอย่างราบคาบ